สวัสดีค่ะนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้อยู่กับครูเปิ้ลวนัชญา พรมโชตินะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้คุณครูจะพูดต่อจากสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องของการแสดงอัลกอริทึมแบบผังงานนะคะ ด้วยผังงาน แบ่ง อัลกอริทึมด้วยผังงานจะแบ่งออกได้เป็น 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกเลยก็จะเป็นผังงานแบบโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะคะ อย่างที่2ก็จะเป็นผังงานแบบโครงสร้างแบบทางเลือกนะคะนักเรียน ส่วนวันนี้นะคะครูจะพูดถึง อย่างแรกก่อนนะคะ ผังงานแบบโครงสร้างเรียงลำดับนะคะ โครงสร้างผังงานแบบเรียงลำดับเป็นยังไงคะนักเรียน ผังงานเป็นการแสดงขั้นตอนแบบเรียงลำดับ ตั้งแต่ตอนต้น ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนถัดไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ และก็สิ้นสุดการทำงานนะคะ เป็นโครงสร้างที่เรียบง่ายนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ อันแรกเลย อันนี้เป็น อัลกอริทึมการป้อนชื่อนะคะ การป้อนชื่อผ่านแป้นพิมพ์นะคะ นักเรียน เริ่มแรกเลยก็จะเป็น เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นมาจากจุดไหน เริ่มต้นนะคะ นักเรียนเห็นเริ่มต้นไหมคะ เริ่มต้น นะคะ มาจากไหน เริ่มต้นกับสิ้นสุดเหมือนกันเลยนะคะ เริ่มต้นกับสิ้นสุดเหมือนกันเลยปึ๊บ ย้อนไปดูนิดนึงนะคะ ย้อนมาดูนิดนึง ในสัปดาห์ที่แล้วที่คุณครู ให้ดูสัญลักษณ์ผังงาน นะคะ ว่านักเรียนต้องจำให้ได้ว่าสัญลักษณ์นี้มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ย้อนมานิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือจุดเริ่มต้นกับสิ้นสุด ดังนั้นเริ่มต้นกับสิ้นสุดเหมือนกันค่ะ นักเรียนนะคะ เหมือนกันก็อย่างเช่นตรงนี้เลยนะคะ เริ่มต้นกับสิ้นสุดเหมือนกันนะคะ ทีนี้เริ่มต้นกับพอเริ่มต้น ก็ผ่าน อะไรคะนักเรียน ผ่านอะไรทิศทางการดำเนินงานคือลูกศรขึ้นหรือลงนะคะ ตัวที่2ตัวนี้ทิศทางการดำเนินงานนะคะ ต่อไป ป้อนชื่อผ่านแป้นพิมพ์ค่ะ ป้อนชื่อผ่านแป้นพิมพ์นะคะ ป้อนชื่อผ่านแป้นพิมพ์เสร็จ สัญลักษณ์มาจากไหนตัวนี้ค่ะ สีชมพูนักเรียนเห็นสีชมพูไหมคะ การนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์นะคะ ตัวนี้เลยสัญลักษณ์สีชมพูนะคะ ความหมายการนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่าของแป้นพิมพ์นะคะ ต่อไป การแสดงชื่อออกทางหน้าจอ นักเรียนเห็น รูปที่3ไหมคะสีส้มนะคะ สีส้มนะคะการแสดงชื่อออกทางหน้าจอ มาจากไหนคะตัวนี้เลยส้มส้มแดงๆเนี่ยนะคะ การแสดงผลออกทางหน้าจอ display ตัวนี้นี่เองตัวก่อนสุดท้ายเนี่ยนะคะนักเรียน อันเนี้ย ที่มาที่ไปนะคะ ของ สัญลักษณ์ผังงานที่นักเรียนจะต้องจำเพื่อที่จะเอามาใช้ในการเขียนผังงานแบบต่างๆนะคะ เพื่อที่มาใช้ในการเขียนผังงานแบบเรียงลำดับแบบโครงสร้างแบบทางเลือกอย่างนี้นะคะแต่วันนี้คุณครูมีงานนะคะให้นักเรียนด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำในเรื่อง การเขียนแผนงานแบบ โครงสร้างแบบเรียงลำดับ นี่แหละนะคะ สั่งงานเลยแล้วกันนะคะให้นักเรียนเนี่ย เขียนผังงานแบบเรียงลำดับในการป้อนชื่อก็คือผังงานตัวนี้เองนะคะวาดรูปภาพให้สวยงามนะคะ วาดรูปภาพให้สวยงามระบายสีให้ตรงกับสีด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ผิดเพี้ยนไม่ได้นะคะนักเรียนเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์เฉพาะนะคะ ในการวาดรูปในนี้นะคะก็คือเป็นการแบบโครงสร้างแบบเรียงลำดับเนี่ยมันก็จะเรียงมาแบบเรียบง่าย ในแนวตรงเลยนะคะ ทำลงใน สมุด เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณหรือใส่กระดาษ A4 หรือ นักเรียนจำได้ไหมชี้ที่ครูแจกให้ตั้งแต่สัปดาห์แรกนะคะให้เรียนทำใส่ด้านหลังหรือพื้นที่ว่างนะคะ ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะ แล้วคุณครูประจำชั้นของนักเรียนก็จะส่งให้คุณครู เองนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนตั้งใจทำทุกคนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ